แค่60แคลเองทุกคนไม่มีไขมันจ้า ประเด็นคือมีฮาลาลบอกเลยว่า ไม่รู้สึกผิด ทุกคนมาแกะน้องกัน น้องเริ่มละลายแล้วเหมือนกันจ้า ถ้าไปกินตอนไม่ละลายมันก็ต้องอร่อย คือประเด็นคือมีฮาลาลเยลลี่ที่มีฮาลาลนี่คือฉันชอบ จะมีความละลายหน่อยนะทุกคน นี่มันจะเป็นแบบนี้ ถ้ามันไม่ละลายทุกคนมันจะแข็ง
ร้อนๆแบบนี้กินติมไงให้ไม่อ้วน มาดูกันเลยค่ะ ต้องดูแบบนี้นะ
โอ้มันอร่อยมากเลยอ่ะ มันเป็นเยลลี่อ่ะ มันแค่60แคลเองทุกคน ไม่มีไขมันจ้า มันมีแค่สตรอเบอรี่จ้ะ เพราะว่าน้ำตาล 11 โซเดียม 35 ทุกคน แคลก็เลยน้อย 60 แคลได้อยู่ ไม่ต้องโยเกิร์ต ไอ้นี่มันก็ได้ทุกคน อือหือ ประเด็นคือมีฮาลาลเนี่ยคือพอยทุกคน แล้วคือแบบ 10 บาทได้นะ 10 บาท มีฮาลาลด้วย ลดน้ำหนักอยู่ก็กินได้ แต่อย่ากินเยอะนะคะ กินพอประมาณ กินเยอะก็อ้วนได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าน้ำตาลสะสมก็กลายเป็นไขมันแล้วก็อ้วนได้นะคะทุกคน
แป้งคนเคยป่วยอ้วนหนัก62ลงมา47 ลดน้ำหนักประมาณ 6 ปีแล้วทุกคน ยังไม่กลับไปอ้วนเท่าเดิมเลย